Merry Christmas and Happy New Year
ถ้าสีแดงแบบนี้มีลูกโป่งมีอะไรงี้วาเลนไทน์
เฮ้ย
เอาเว้ย
อันนี้
อันนี้เหรออะไร
อาจจะเป็นพ็อปใครจะไม่รู้อ่ะ
ใช่ต้นนี้หรือเปล่า
อาจจะใช่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ก็มีต้นเดียว
มีต้นเดียว
ต้นเดียว
ไปต่อดีกว่าไปต่อ
คือครบทุกอย่างเลยนะ มียอด มีไฟ คือแต่งคนเดียว
แล้วก็มีอันนี้
บราวนี่ ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้น
ยังไง
เพราะว่าตอนนี้เหมือนไม่มีใครจับได้ของน้อง IQ เลย
เฮ้ย
สวัสดีครับ พวกเรา trainee จาก
Joti Entertainment
สวัสดีค่ะ ปอยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ นินนี่ค่ะ
สวัสดีครับ บัคครับ
สวัสดีครับไอคิวครับ
สวัสดีครับ อูครับ
สวัสดีครับแมมมอสครับ
วันนี้เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเรามาทำอะไรเราแต่งธีมแดงเขียวกันมาขนาดนี้
อันนี้ขอทายก่อน
โอเค
ถ้าสีแดงแบบนี้มีลูกโป่งมีอะไรงี้วาเลนไทน์
เอาเว้ย
นี่เหรอ
อันนี้
อันนี้เหรออะไร
อาจจะเป็นพ็อปใครจะไม่รู้อ่ะวาเลนไทน์ถูกไหม
โอเค
ไปเรื่อยมากไปเรื่อยไปเรื่อย
วันนี้นะคะเรามาร่วมกันฉลองวันคริสต์มาสและปีใหม่ไปพร้อมกันเลยเนาะน่าจะสนุกมากๆเลย
ใช่ซึ่งที่เรามารวมตัวกันแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยได้จดหมายจากซานต้าสองฉบับด้วยกัน
ถูกต้อง
ใช่เราก็ไปดูกันว่าฉบับแรกเป็นยังไงไง
เดี๋ยวเราใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำขอแรกของซานต้าว่าเขาจะบอกเราว่าอะไรเริ่มเลย
ซึ่งตอนนี้เราก็ได้จดหมายของซานต้าเรียบร้อยแล้วครับ
เย้
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอานะมุกฝืดเลยตะกี้ช้าจัด
โอเคครับผมจดหมายจากซานต้านะครับ ช่วยซานต้าแต่งต้นคริสต์มาส
น่าจะสนุกเนาะ
สนุกสนุกสนุก
ใช่ต้นนี้หรือเปล่า
อาจจะใช่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ก็มีต้นเดียว
มีต้นเดียว
ต้นเดียว
กติกา 3 ข้อดังนี้ครับผม 1 ครับให้เฮนนี่ซื้อของตกแต่งต้นคริสต์มาสงบคนละ 100 บาท 2 ระหว่างการแต่งต้นคริสต์มาสซานต้าจะมาดูแล และกดกระดิ่งส่งสัญญาณ ให้เฮนนี่ส่งตัวแทน1คนเพื่อมาเล่นเกมและรับของตกแต่งเพิ่มเติมครับ
อ่า
ข้อสุดท้ายครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่สุดยังไม่สุด
เมื่อรับของตกแต่งครบและจัดต้นคริสต์มาสเสร็จเรียบร้อย ถือว่าเสร็จภารกิจอันที่1ครับ
เรียกว่าภารกิจไม่ยากและไม่ง่าย
ต้องใช้ความสร้างสรรค์ไงต้องช่วยกันคิดเนาะ
ใช่งั้น ต้องมาโชว์กันดีกว่าว่าใครเตรียมอะไรกันบ้าง
เอาเลยไหมล่ะ
เริ่มจากใครเริ่มจากใครเริ่มจากใคร
เริ่มจาก
เริ่มจากพี่บักก่อนเลย
เล่นเลยเล่นเลย อันแรกเลยนะอันแรกเลย
แก๊ปหรือเปล่าครับ
นี่
โอ้ย
เขาเรียกว่าแบบว่าบนต้นก็ต้องมีลูกกลมๆแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะผมอาจจะเป็นเขาเรียกว่าบอลต่อไปคือนี่มีบอลแล้วต้องเรียกไหมมี bell ไง ใช่ใช่ครับผมวันนี้แล้วต่อไปก็คือขาดไม่ได้เลยอันนี้คือตัว main เลย อันนี้ขับแล้วนี่
นี่เกินร้อย
ตามราคามาตามราคาและอย่างสุดท้ายนะครับผมมีกอง
โอ้
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
อันไหนน้องเล็กเรา
น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็กอันนี้ยิ่งใหญ่เลยอันนี้ยิ่งใหญ่เลยอันนี้แบบ3 2 1ปุ๊
Merry Christmas ครับ
อันนี้ถือว่าดีสุดแล้ว
ต่อไปครับผมต่อไปอยู่ในซองไว้อยู่ในซอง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 
เห็นทุกคนมีสิ่งของกัน
เป็นเศษ
ก็เลยว่าจะมาติดสติ๊กเกอร์กันครับผม สติ๊กเกอร์อย่างนี้ครับ
minimal minimal
ใช่มินิมอลครับผม
น่ารักน่ารักต่อไปครับต่อไปต่อไป
ก็คือคนอื่นเขาก็มีกลมๆมาแล้วใช่ไหมครับผมที่มีไฟเข้ามาเกี่ยว
อาจจะเป็นบอลที่มีไฟหรือเปล่า
อาจจะไม่เข้าธีมเท่าไหร่แต่ก็เข้านะครับมีสีเขียว
มีไฟมีไฟด้วย
ปิดไฟยังเห็นไปต่อไปต่อเลย
ของหนูนี่มันก็จะ
อันนี้ก็ไม่เบาเลยนี่
ไม่เบาไม่เบาไง
เรา
แต่อันนี้เบาเลย
ไม่มีของขวัญ
ไม่มีของขวัญอันนี้แบบรวมๆนี่เมื่อกี้มาคู่กับ
พี่บา
พี่บางนะคะอีกแล้วก็
กระทง
โอ้นี่สวยมากนี่สวยมากจริง
อันนี้น่ารักมาก
ใช่อันนี้คือขาดไม่ได้นะอันนี้ต่อไปเป็นของ
ของหนูเอง
น้องเล็ก
น้องเล็กของผู้หญิง
น้องเล็กของผู้หญิง
นี่หนูมา
นี่น่ารักมากอันนี้เขาเรียกว่า
ก็ดาวแล้ว
แน่นอน
ใช่
แล้วก็ต่อไปเป็นไฟ
เขาเรียกว่าคือครบทุกอย่างเลยนะมียอดมีไฟคือแต่งคนเดียว
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
แต่งคนเดียวได้เลยไม่แต่งคนเดียวได้เลยนะแต่เอาไม่พี่ไม่เล่นละ
ไม่เล่นละ
ต้าเอาเลยปะ
แล้วก็มีโบด้วย
มีโบด้วย
เอามาผูกกับตรงนี้
ไม่ได้
เวียดนามเวียดนาม
แล้วคนสุดท้าย
พี่โต
พี่โต
พี่โตพี่โต
ขอเกิดก่อนคือหนูรู้สึกว่าในนี้ยังไม่มีอะไรที่แบบ เป็นโบแล้วใหญ่ จริงหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องอันนี้
โอเคเราก็ได้โชว์กันหมดแล้วนะครับว่าใครเนี่ยได้เตรียมอะไรมาตกแต่งต้นคริสต์มาสบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ไปเริ่ม
ไปเลยไหม
ตามคำขอของซานต้ากันเลยครับ
เย้
เย้
พันจากข้างบนให้หน่อย
ไปใคร
สิ่ง
ของในวันคริสต์มาส3อย่าง
ต้นคริสต์มาสไก่งวงนี่รักชู หมวกคริสต์มาส
ใช่ไหมสามอย่าง เย้ อันนี้ได้2อันเลยไหม นี่ได้ใหม่นะจ๊ะนี่จ้าจ้า ใคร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 
นี่ไปนี่ไปตาเราแล้ว
อันนี้อะไรนะ
อ๋อได้
จับอะไรดีไม่มีอะไร
อุ้ยมีเวลาด้วยจับเวลาด้วย
ได้ก็คืออะไรคะเนี่ยลูกบอลข้างล่างยังไม่แต่ง
อุ้ยใครต่อไอคิวไอคิว
31 ธันวาคมครับ
31 ธันวาคมครับ
อันนั้นปีใหม่ลูก
เฮ้ย
26 ธันวาคม
Christmas Eve Christmas Eve
เฮ้ยมันใส่อันนี้
15 ธันวาคมครับ
15 ธันวาคมครับ 15 ธันวาคมครับ
24 ธันวาคมครับ
ปอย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 
โอ้โห ตาดาซานต้า Oh my god so god so good so good
มากล่องของขวัญอีกแล้วอ๋อถุง
อะไรไหน
ครับ
Last Christmas Santa tell me อ้าวเขาไม่ได้บอกสามเพลงเหรอ
กลัวไม่จุใจ ขอบคุณครับแค่นี้เองเหรอ
กรุณาอย่าเอาเข้า
กรุณาอย่า
ใครใครใคร
น่ารักคุณแม่
จมูกของกวางเรนเดียร์สีอะไร
สีแดงครับ
จมูกกวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์อ๋อไปนึกไอ้นั่น
อ๋อ
ไปนึกโอลาฟ
อ๋อ
ถูกแล้ว
ช่วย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 
วาดรูป snowman
ผ่านนะผ่านนะ
อุ้ยเลอะเนาะ
ไอเนี่ยอะไรบัวบัวใครบัวใคร
บอลูก
เดี๋ยวนะแค้นแน่นอน
พี่เอามากันซีนหนูอะ
เหมือนกันของหนูเหมือนกัน
เดี๋ยวค่ะ
ปังปังปึ้งต้นคริสต์มาสของเรานะครับมันก็จะมีโออะไรนะ
โอริโอครับ
คือเราจะมารีวิวก่อนนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะที่พวกเราเตรียมมานะครับอย่างแรกนะฮะนี่ครับปลาปักเป้า เป้าลูกบอล
อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสหรือเปล่า
ต่อมาก็จะมีดาวนะครับเป็นดาวที่ติดสติกเกอร์บ้างนิดหน่อยนะครับ2ตัว
ลูกตุ้มนี่
ลูกตุ้มผมเอง
ตุ้มโอ้โหพูดคำว่าลูกตุ้มโอ้โห
เรียก
นี่
ลูกตุ้ม
มีกองมีกล่องของขวัญมีอะไรแล้วก็มีของที่เราจับมา
ได้ของขวัญจากซานต้า
ใช่ได้ของขวัญจากซานต้ามานะครับตอบคำถามมาอะไรอย่างนี้เราก็จะได้มาแปะไว้ตรงนี้เลยนะฮะ
ทุกคนร่วมมือกันแล้วก็ทำให้ต้นคริสต์มาสนี้ออกมาสวยแบบนี้
เก่งมากครับทุกคน
เก่งมาก สวยมากครับผมตอนนี้เราก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปต่อคำขอของซานต้าต่อไปเลยครับ
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะคำขอของซานต้าฉบับที่2ก็ได้อยู่ในมือของพวกเราเรียบร้อยแล้ว
ดูสิว่าจะเป็นอะไร น้องดาต้าอ่าน
ดาต้าอ่านเลย
คำขอของซานต้าข้อที่2นะคะจับของขวัญเป็นเพื่อนซานต้ากติกาซื้อของขวัญที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัวแรกในชื่อของตัวเองในงบ100 บาทขึ้นไปเช่นบัคบอใบไม้หรือบี ข้อที่2ให้เทนนีจับของขวัญทีละคน
ว้าวน่าตื่นเต้น
น่าตื่นเต้นมากเราไม่รู้ว่าใครเตรียมอะไรกันมาบ้างใช่เพราะฉะนั้นก็ไปเริ่มจับของขวัญกันเลยครับ
เย้
และตอนนี้นะคะรายชื่อของทุกคนเทนนีเนี่ยก็ได้อยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว ก่อนนะเอาเลยนะ
เริ่มก่อนเลยเริ่มก่อนเลยดูซิว่าจะได้ใครแตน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 โอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวดี
มีอยู่คนเดียว
ใครใบได้ไหมใบได้ไหม
พี่ดวงหรือเปล่า
หรือดวงหรืออะไรเด่นซาเด่น
เฉลยหน่อย
โอ้ย DATA
ดาต้า
แล้วเรียงกันเลย
ใช่เรียงกันเลยต่อไปก็เป็นดาต้าจับ
ให้บอยทายว่าเราเอาอะไรมา
อุ้ยไม่รู้เลย
อุ้ยว้ายสีเขียวอย่างนี้สีเขียวอย่างนี้
อุ้ยแต่ตัวดีมัน
คนละ feel คนละเอาไม่ใช่
ตัวดีสิตัวดี
น้องดาต้าเฉลยกันดีกว่าก่อนที่เราจะเดากันผิดในวันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เปิดเลยนะคะ
เปิดเลยไหม
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้มาก
เป็นความลับ
เอ้ยอันนี้กระดาษแอร์เมสนะ
โอ้โห
โอ้โห
ตึดึง
บราวนี่
กับอันนี้ไม่นี่ dark choc
พี่ก็ว่า
เป็น dark choc มันเป็น dark choc
ดอเด็กนะคะก็ได้จากดาต้าคือ dark choc นั่นเอง
น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
ถูก
ต่อไปดาต้า แต่ ไม่นัดกันก่อน หนึ่งสองสาม
พี่บัก
โอ้ยแต่พี่ขออย่างหนึ่งแอบกล่องนะมันรีไซเคิลครับที่นี้โลกร้อน
เขาทำดีมากเลย
ใช่ พี่เปิด YouTube อ่ะ
อ่ะให้ทุกคนทายก่อนได้
ตัว B ตัว B ตัว B
แต่ทุกคนลองทายซิว่าตัว B มันมีอะไรบ้าง
มี bird นก
อ่ะพี่อาจจะมีนกอยู่ในนี้อาจจะลองจิบจิบ
บอร์ดเกมหรือเปล่าเออบอร์ดเกมให้มาเล่นตามแบบซ้อมเสร็จอะไรอย่างงี้
หนึ่งสองสามเฉลย
บาสบอย
เว้ย
ชอบมากพี่บาส
มาต่อไปเป็นพี่บาส
อ่ะพี่บางเริ่มเลยค่ะ
แมมมอส
มันแบบมันเป็นถุงที่เลยป้าที่แบบคนที่ให้ของดีๆอ่ะจะได้ของแปลกๆอะไร
ขอบคุณนะครับผมเตรียมตัวเลยเนี่ยแป๊บนึงคือว่านะไม่คาดหวังเพราะว่าดูจากปลาปักเป้า
อันนี้ก็คล้าย
อาจจะเป็นแมสอันนี้คาดหวังแบบต่ำๆเลยนะ
ผมไปก่อนว่า
แมมมอสฟังนะพี่คาดหวังต่ำๆเลยนะห้ามทำอะไรให้พี่แบบเสียใจนะพี่คิดว่าแมส
ตอนแรกก็จะแมสอยู่แล้ว
อุ้ยสองชั้นครับ
ทำไมอ่ะ
มันน่ารักมันเล่นได้
เฮ้
หมีไง
อ๋อ
MHEE หมีไง
ดีใจจังเลย
มีตัว P ครับผม ปอยครับผมปอย
เรามาลุ้นกันว่าปอยจะให้อะไรแมมมอส
เฮ้ย อันนี้ฉันจะบอกว่ามันเหมาะกับแกเว้ย ทุกคนน่าจะชอบ
อุ้ยแล้วนี่ขออยากได้นี่แรกได้ไหมเอาแมมมอสเปิด
เฮ้ย มีสีส้ม
เออ
ได้กลิ่นยางๆนะได้กลิ่นยางๆว่ะปอปลาได้กลิ่นยางๆนะสาธุสาธุขอให้เป็นปลาแต่เป็นรูปแบบนี้
ได้ปืนครับปอปืน
ปอปืน
ปืนฉีด
น่ารักนะเนี่ย
มาพอ
เรียกได้ว่าปีหน้ามีปืนแล้ว พร้อมสงกรานต์อันนี้เขาเรียกว่าเตรียมพร้อม
ถูกต้องค่ะเทศกาลสงกรานต์หนูเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบ
ใช่
ต่อไปเป็นของใคร
ชุดด้วย
ปอยจับ
สีเขียวเหมือนกัน
ไปแล้วค่ะ ต่อไปส่งให้พี่อู๋เลย
พี่อู๋ป่ะ
อ๋อพี่อู๋ต่อครับ
ดูซิว่าพี่อู๋จะได้ใคร
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ตัว
คนนี้
เค
พูดมา
ไข่มุกซึ่งวันนี้ไข่มุกไม่ได้มาแต่ไข่มุกฝากของขวัญมาไหนอันไหนอันนี้ปะใช่ไหมใช่ปะใช่ไหม
อุ้ยแกลมูคนนี้เขาแบบกลามูอยู่แล้วไง
อุ้ยน่ารักนะเนี่ยโอ้ย
คลาสสิกน้ำคลาสสิกน้
โทรหาไข่มุกเดี๋ยวนี้คลาสสิกน้ำ
คลาสสิกน้ำ
แบบอาจจะเป็นสายฝอพูดไม่ชัด
อันนี้เป็นตัวแทนไปซื้อให้น้องบอกว่าเป็นขวดน้ำค่ะ
อ๋อนึกว่าเราจะเล่นสายฝอกันแล้วว่าคลาสสิกน้ำ
เรามีตัวแทนจับแทนพี่ไข่มุกเนาะอ่ะโอเคส่งให้ตัวแทนจับแทนพี่ไข่มุกเลยค่ะเฮ้ยมันมีไฟด้วยเหรอ
แล้วพี่ไข่มุกอ่ะก็จะได้ของไอคิวแม่ก็
อ่ะเราต้องลุ้นแล้ว
สองใบนี้
ไข่มุกจะได้ใคร
พี่นินนี่
แสดงว่าให้พี่นินนี่ spoil ดีกว่าว่าของขวัญที่ให้พี่ไข่มุกคืออะไร
อยู่ในนี้มีประมาณ 5 อย่าง
โอ้
กินได้ใช้ได้
โอเคเรา spoil กันไปเท่านี้
โอเคไว้เท่านี้ดีกว่า
ต่อไปเป็น
เหลือใบเดียว
พี่อู
ในนี้มีอยู่ประมาณ 4 อย่าง
โอ้ ตั้งแต่เดียวกันปะเนี่ย
สี่อย่างใช่ยัง
ตัวเดียวกันเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ตัวเองครับมันย่อมาจากคำว่า accessory
โอ้
น่ารัก
พี่บักอะกำหมีแล้วนะพี่บักกำหมีแล้วนะ
ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้น
ยังไง
เพราะว่าตอนนี้เหมือนไม่มีใครจับได้ของน้อง IQ เลย
งั้นแสดงว่า IQ จับได้ของตัวเอง
ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ IQ แกะของตัวเอง แต่เราจะมาช่วยกันแกะ
งานชอบเลย
ให้ IQ spoil ดีกว่าว่าของขวัญที่ IQ ซื้อมาเป็นอย่างไร
เป็นสี่เหลี่ยมครับ
ไม่ได้มาแบบคลาสติกน้ำนะ
เออมันไม่คลาสติกน้ำ
ไม่อินเตอร์นะ
ไม่อ้าวหน้ากระตุกมีฟันกระตุก มีหน้ากระตุกนิด
เรามาเปิดกันเลย
เรามาเปิดเลยมา
โอน้อยออก
เป็น
โอริโอ
เป็นครั้งแรกที่เราตอบถูก สุดยอดเขาเรียกว่าทำการบ้าน
ถูก
เพราะว่าในนี้ครับมีหลายซอง
ก็เลยแบ่งกันได้
โอ้ยน่า
รักมาก ตอนนี้เราก็ได้แกะของขวัญแล้วก็ให้ของขวัญกันทุกคนแล้ว
ทุกคนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วเนาะ ช่วงนี้มันก็จะ
ไม่อยากจบ
สิ้นปีเนาะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราให้ทุกคนมาอวยพรคนดูกันดีกว่าเนาะค่ะว่าแบบ
มีคำอวยพรอะไรให้กับคนดูบ้าง
ส่งความสุข
ก็เริ่มจากปอย
อวยพรวันปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสเนาะก็ปีใหม่ก็อยากให้ทุกคนนะคะเดินทางปลอดภัยเวลาจะไปไหนก็ระมัดระวังไม่ประมาทเนาะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2025 ก็อยากให้ทุกคนรักตัวเองมากๆ แล้วก็อย่าลืมรักคนอื่นด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมีทุกคนรอบกายอ่ะโอบกอดโอบกอดทุกคน
มีคนโอบกอดหรือยังจ๊ะ ต่อไปน้องละ
ก็ของหนูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่เหลือก็เหมือนปอยค่ะ
ปอยพูด
ไปง่ายแล้ว
ต่อไปนี่
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ได้ไปเขาน์ดาวน์กับคนที่รักมีความสุขกับปีใหม่นะคะ
เย้บาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นะครับผมแล้วก็ปีใหม่ที่เริ่มต้นขอให้เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีๆนะครับผมแล้วก็คิดอะไรส่งความปรารถนาร่างกายแข็งแรงแล้วก็อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ
โอ้ย
ปีใหม่นะครับก็ดีกว่าปีเก่าแน่นอนครับ
ให้คิดไว้ว่ามันดีเราจะดีใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวแย่ทิ้งไปครับขอบคุณครับ
เย้
น้อยแต่คม
พี่แป๊บนึงพี่คาดหวังกับแมมมอสพี่ขอแบบเด็ด
ก็ปีใหม่ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับ
เย้ไปจบแบบเลิศ
ก็สำหรับปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ ก็เริ่มปีใหม่แล้วโอกาสใหม่ๆ ก็จะเข้ามาหาทุกคนครับผมขอให้ทุกคนน้อมรับโอกาสนั้นไว้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับผม
วันนี้ก็เรียกว่าสนุกมาก ๆ เลย
มากเป็นครั้งแรกเนาะที่พวกเราได้มาทำอะไรกันแบบนี้ด้วยกันเนาะ
รู้สึกสนุกมาก แล้วก็หวังว่าจะมี mission เรื่อย ๆ ก็ฝากทุกคนติดตามกันได้นะครับผม แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของเราได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram หรือว่า X นะครับผมก็ติดตามได้ที่ Joti Entertainment ครับเราวันนี้ก็
Merry Christmas and Happy New Year!